สวัสดีค่ะ พบกับเก๋ไก่โตออโต้คาร์นะคะ วันนี้มีโอกาสดีๆ ได้สัมภาษณ์ลูกค้าที่ตัดสินใจซื้อรถที่โตออโต้คาร์นะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ช่วยแนะนำชื่อเล่นหน่อยค่ะคุณพี่
อ่าพี่ชื่อส้มค่ะ
พี่ส้มเนาะวันนี้พี่ส้มมาซื้อรถรุ่นอะไรกับทางโตออโต้คาร์ของเรา
อ่าเป็น Honda Accord
เป็น Honda Accord นั่นเองนะคะ แล้วรู้จักโตออโต้คาร์ของเราได้ยังไงคะคุณพี่
อ่าดูจากเพจนะคะใน
เพจ Facebook ของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วช่วยพี่ช่วยรีวิวหน่อยว่าโตโต้คาร์ของเราเนี่ยการบริการของเซลล์เป็นยังไงบ้าง ตัวรถถูกใจไหม แล้วก็บรรยากาศที่พี่ได้มาโตโต้คาร์เนี่ยประทับใจหรือเปล่า ช่วยพูดได้เลยนะคะ
ก็น้องๆพนักงานเซลล์คือบริการดีนะคะ
ขอบคุณค่ะ
คืออ่า ประทับใจแบบว่าแนะนำแนะนำสิ่งอะไรอยากรู้อะไรคือน้องแนะนำหมดอย่างเงี้ยคือ
ก็คือให้คำตอบที่ชัดเจนนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ทุกอย่างมีอะไรต้องปรับปรุงไหมก็
ไม่ค่ะ
ดีอยู่แล้วนั่นเองนะคะขอบคุณค่ะค่ะ
โอเคดีอยู่แล้วค่ะ
เดี๋ยวให้พี่ช่วยทำแบบประเมินหน่อยนะคะ ว่าโตโต้คาร์ของเราเนี่ยเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจไหมเดี๋ยวหนูจะนับหนึ่ง สอง สามก่อนนะคะ ถ้าโตโต้คาร์ของเราเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจ
ค่ะ
ให้พี่ชูนิ้วขึ้นมาแล้วบอกว่าโตออโต้คาร์เยี่ยมนะคะ แต่ถ้าโตโต้คาร์ของเราเนี่ยไม่ใช่มาตรฐานที่คุณวางใจก็นั่งสวยๆข้างหนูได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าพี่ส้มจะให้โตโต้คาร์ของเราเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจหรือไม่นะคะ เรามาเริ่มนับค่ะ นับหนึ่ง สอง สาม
โตโต้คาเยี่ยม
ยี่ โอเค ขอบคุณค่ะหนูขอเป็นตัวแทนของโตโต้คาร์ให้พี่ออกรถคันนี้ไปก็ขนเงินขนทองเข้าบ้านนะคะ
<laughs> ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ